คุณเหลยทั้งสองไม่ต้องกลัว ผมไม่ได้มาลักพาตัว แต่มาคุยธุรกิจด้วย
มีอะไรต้องคุย
นายเป็นใคร
ผมเป็นคนของเฮียจิ้ง ผมชื่อหนึ่ง
ธุรกิจอะไร
อ๋อ พวกคุณซื้อตึกเก่ามอบให้โลงศพทำใช่ไหม ผมมาขอจะเหมาทำคนเดียว
หมากัดกันเองหรอกเหรอ ทำตัวแหกคอกไม่มีระเบียบ
เฮ้ย กฎระเบียบตั้งเองได้ต่างคนต่างทำใครดีใครได้ อย่างที่ลูกพี่บอกไว้ ใครมีความสามารถก็เอาเงินไปใช้
แต่นายทำกับฉันแบบนี้ ไม่กลัวฉันจ้างคนฆ่านายเหรอ
ชีวิตผมไม่มีค่าอยู่แล้ว กลัวทำไมเล่าคุณเลย
<laughs>
<laughs>
ได้ ตอนนี้มีงานหนึ่ง ต้องทำเงียบๆห้ามให้ตำรวจรู้แม้แต่นิดเดียว นายเก่งขนาดนี้ ทำให้ฉันพอใจได้แน่ ถ้านายจัดการได้ ต่อไปเรื่องซื้อตึก ยกให้นายทำ
ได้ ตกลงตามนี้
<laughs>
<laughs>